ประเด็นในวันนี้ที่เราจะได้เรียนรู้กันเป็นเรื่องของการส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ในระยะตั้งครรภ์จนถึงระยะหลังคลอด วัตถุประสงค์ในการเรียนรู้ในหน่วยนี้คือบอกวิธีการเตรียมแม่ตั้งครรภ์และครอบครัวให้มีความพร้อมและทัศนคติที่ดีต่อการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้ช่วยเหลือแม่หลังคลอดให้แม่ให้นมแม่ได้อย่างประสบความสำเร็จได้ สำหรับแขกรับเชิญในวันนี้นะคะก็จะเป็นคุณรังสรรค์มารเพนค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณรังสรรค์จะเป็นคุณพ่อลูกสองนะคะที่มีประสบการณ์นะคะชื่นชมมากเลยค่ะทำอย่างไรคะในการที่จะช่วยคุณแม่ให้สามารถเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้
ครับผม ก่อนอื่นนะครับก็คือตอนที่ภรรยาผมตั้งครรภ์นะครับเราก็จะมีการศึกษาก่อนหาหนังสือมาอ่านศึกษาตำราก่อนว่าการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่มีข้อดีข้อเสียยังไงประโยชน์คืออะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
จากนั้นเนี่ยเวลาที่เราศึกษาข้อมูลได้ครบถ้วนแล้วเนี่ยตอนที่เมื่อภรรยาผมไปฝากท้องที่โรงพยาบาลนะครับก็จะมีบุคลากรทางการแพทย์ให้คำแนะนำอีกด้านหนึ่งครับ ก็เราก็จะมีความรู้เพิ่มขึ้นในการคัดเลือกว่าสิ่งที่เราจะเลือกว่าเราจะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ดีหรือว่า มีประโยชน์หรือข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างอะไรครับต้องมีการศึกษาก่อนครับผม
นอกจากคุณพ่อแล้วเนี่ยที่มีประสบการณ์ช่วยภรรยาในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ในครอบครัว
ครับ
ของคุณรังสรรค์มีใครบ้างอีกนะคะที่ช่วยให้แม่เนี่ยเขาได้เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้อย่างประสบความสำเร็จ
ครับจากที่เราแต่งงานกันแล้วเนี่ยภรรยาผมก็ย้ายมาอยู่บ้านผมนะครับคนรอบข้างก็จะมีคุณปู่คุณย่าเป็นคนดูแลด้วยนะครับแล้วก็จะมีญาติญาติมาดูแลเป็นช่วงๆนะครับมาดูแลพ่อแม่แล้วก็มีผลต่อภรรยาด้วยก็คือว่าเราจะรู้ว่าเรามีพี่น้องเนี่ยก็คือเขาเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เขาก็จะมาบอกเล่าประสบการณ์ของเขาอะให้ภรรยาผมฟัง
ค่ะ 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 ค่ะ
เรามีข้อมูลตรงเนี้ยมาศึกษา บวกกับการที่เราศึกษาจากตำราด้วยครับ มันเป็นข้อดีอันเนี้ยครับการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ครับผม
ค่ะ ค่ะยอดเยี่ยมเลยค่ะในช่วงที่คุณพ่อพา
ครับ
ภรรยามาฝากครรภ์เนี่ยค่ะ คุณพ่อได้รับ การดูแลยังไงคะที่จะเตรียมความพร้อมให้มีความพร้อมทางจิตใจความพร้อมทางทัศนคติที่อยากจะให้ มีการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เมื่อตอนที่ลูกคลอดออกมา
ครับจากที่ว่าสังคมไทยเราอะนะครับก็คือ ทุกครอบครัวเนี่ยก็คือเราคิดว่าผู้ชายเนี่ยจะต้องเป็นผู้นำครอบครัวนะครับตามหลักแล้วผู้นำจะต้องเป็นผู้นำครอบครัวจะต้องหารายได้เข้าทางบ้านเพราะฉะนั้นน่ะเป็นสิ่งที่เป็นเอื้อประโยชน์ให้กับภรรยาผมในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ก็คือภรรยาผมไม่ต้องไปทำงานนอกบ้านแต่เป็นหน้าที่ของผู้ชายต้องรับผิดชอบตรงส่วนเนี้ยครับและอีกอย่างหนึ่งนะก็คือว่าในเรื่องของเราศึกษาในเรื่องของคุณประโยชน์ของนมแม่เราก็พบว่าเฮ้ย
ค่ะ
นมแม่เนี่ยมีประโยชน์มากมาย มีทั้งสารอาหารซึ่งมีผลต่อสมองของเด็ก ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ในส่วนของ DHA ทอรีนอะไรก็มีผลต่อเด็กเหมือนกันพัฒนาสมองนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของทัศนคติเรื่องทั่วๆไปก็คือว่า เรามีมุมมองที่ดีในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เพราะว่าเราต้องการให้ลูกเนี่ยมีคุณภาพ นะครับอันนี้เป็นปัจจัยหนึ่งที่เราเรียกเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เป็นหลักครับ
ค่ะ ค่ะ ในครั้งแรกที่พาคุณแม่เนี่ยมาฝากครรภ์
ครับ
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้รับอะไรจากโรงพยาบาลบ้างคะในหน่วยฝากครรภ์นั้นที่เกี่ยวกับ เรื่องของนมแม่ค่ะ
ก็จะมีตอนที่ผมพาภรรยาไปฝากครรภ์จะไปที่แผนก ANC ใช่ไหมครับตอนนี้ก็จะมีพยาบาลมาให้คำแนะนำในเรื่องของประโยชน์ในการให้นมแม่นะครับมีการตรวจเต้านมด้วยครับแล้วก็จะให้คุณพ่อมีส่วนร่วมในตรงนี้ว่าให้สังเกตความผิดปกติของเต้านมแล้วก็การดูในเรื่องของในไตรมาสสุดท้ายนะครับที่คุณพยาบาลบอกก็คือว่าจะมีน้ำนมที่เป็นสีเหลืองๆนะครับออกมาที่เต้านมที่หัวนมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ก็คือได้รับความรู้ด้วยนะคะ
ใช่ได้รับความรู้จากคุณพยาบาลบอกมาครับ
ค่ะ
ครับผม
แล้วในช่วงไตรมาสที่2มีการย้ำอีกไหมคะว่านมแม่มีประโยชน์อะไร คุณแม่จะต้องปฏิบัติตัวอย่างไร
สืบเนื่องจากว่าเวลาที่เราพาผมพาภรรยาเนี่ยไปฝากครรภ์ที่แผนก ANC เนี่ย ผมพบว่าพยาบาลเนี่ยให้คำแนะนำทุกรอบครับไม่ใช่เฉพาะเป็นไตรมาส
ค่ะ
นะครับทุกไตรมาสเลยครับก็จะพูดถึงตั้งแต่ไตรมาสแรกๆก็คือว่าในเรื่องของการใส่เสื้อในเพื่อจะ support
ค่ะค่ะ
เต้านมเพราะว่า เวลาที่ผู้หญิงเนี่ยตั้งครรภ์การขยายของเต้านมมันจะมีมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มตั้งแต่การดูแลในเรื่องของการขยายของเต้านมการใส่เสื้อใน
ค่ะ ค่ะ
support นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในไตรมาสที่2ที่3เนี่ยมันก็จะขยายใหญ่เรื่อยๆแล้วจนมาไตรมาสสุดท้ายเนี่ยก็จะมีในเรื่องของน้ำนมที่ไหลออกมา
แสดงว่าคุณพ่อเนี่ยใส่ใจภรรยามากเลยค่ะยอดเยี่ยมเลยนะคะ
ผม ครับผมก็ศึกษาจากตำราแล้วก็ถามจากพี่น้องคนรอบข้างนะครับก็มีผลนะครับครับผม
ค่ะ ค่ะ ในช่วงที่3 เดือนสุดท้ายใกล้คลอดทางหน่วย ANC เนี่ยเขาได้สอนคุณพ่อในการจับอุ้มทารกให้ถูกวิธีการจัดท่าลูกท่าต่างๆในการให้นมแม่บ้างไหมคะ
มีครับเขามีการสอนการอุ้มให้ลูกกินนมนะครับ
ค่ะ
ก็คือบางทีเนี่ยผู้ชายอาจจะไม่ถนัดแต่หมายถึงว่าเวลาที่ภรรยาอุ้มให้ลูกกินนมเนี่ยเราก็จะมีตัวที่เป็นหมอนหรือว่าผ้ามา support ตรงบริเวณใต้แขนเพื่อจะให้ท่าที่กระชับกระชับขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เพื่อสะดวกในการดูดกลืนของลูกอะครับเขาก็จะมีวิธีการสอนนะครับให้พ่อมีส่วนร่วมด้วยครับแล้วในบางครั้งเนี่ยเขาก็จะให้เราสังเกตว่าเฮ้ยเวลาที่มีความผิดปกติของเต้านมเนี่ยดูยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้พยาบาลก็จะสอนเป็นทริคเล็กๆน้อยๆให้คุณพ่อดูครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยภรรยาผมในการที่ว่าเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ครับ
ก่อนที่ จะลูกจะคลอด
ครับ
คุณพ่อคิดยังไงกับการให้นมแม่คะ
ผมว่าก็คือว่าตามหลักแล้วคือผมน่ะ เนื่องจากว่าทำงานราชการเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของการลา เพื่อช่วยภรรยาเลี้ยงลูกอันนี้ผมว่าเป็นข้อดีนะครับอันนี้เป็นตัวสนับสนุนว่าเฮ้ยผมก็ทำเรื่องขอลามาเพื่อจะดูแลลูกด้วย
ค่ะ อันนี้เป็นปัจจัยสนับสนุนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แล้วก็หน่วยงานเอื้อครับผมก็คือให้เรามาช่วยในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่
ค่ะ ค่ะอยากถามเรื่องทัศนคตินะคะ ว่า
ครับ
ทำไมตัดสินใจในการให้นมแม่
ก็คือจากประสบการณ์ตรงนะครับก็คือเรามีพี่น้องครับเขามีบุตรนะครับเขาเลี้ยงลูกด้วยนมแม่กันนะครับอันเนี้ยผมว่ามันเป็นประโยชน์ก็คือว่าเขาจะบอกข้อดีของเราว่าเฮ้ยการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เนี่ยเด็กไม่ค่อยป่วยนะ
ค่ะ อืม
อันนี้คือข้อดีแล้วจากการที่เราศึกษาจากตำราจากหนังสือหาหนังสืออ่านหรือจากในเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยเขามีมากมายเขาก็บอกข้อดีข้อเสียใช่ไหมครับการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ส่วนใหญ่จะเป็นข้อดี นะครับซึ่งเป็นการสร้างสมในเรื่องของภูมิต้านทานให้ลูกด้วยนะครับแล้วจากประสบการณ์ตรงของพ่อแม่ผมก็คือว่าตอนนั้นแม่บอกว่าเลี้ยงลูกด้วยนมแม่
ค่ะ ค่ะ
แล้วตอนเด็กๆเนี่ยผมไม่ค่อยป่วยอันนี้เป็นข้อดีชัดเจนเลยครับเป็นประสบการณ์ตรงจากพ่อแม่ผมเองอันนี้คือเป็นมุมมองที่ดีสำหรับผมในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่
ค่ะ ค่ะ มีประสบการณ์แล้วก็ทัศนคติที่ดีจากครอบครัวนี้เองคิดว่าการส่งเสริมบทบาทของพ่อที่จะมีส่วนร่วมในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้ทำอะไรบ้าง จากที่ภรรยาเริ่มตั้งครรภ์มาเนี่ย
ในตัวของผมก็คือว่าจากการที่เราเป็นผู้นำครอบครัวเพราะฉะนั้นเนี่ยบทบาทเนี่ยเราเปลี่ยนก็คือว่าจากที่เราทำงานนอกบ้านอย่างเดียวเนี่ยปุ๊บนะครับเรากลับถึงบ้านปุ๊บเรารู้แล้วว่าการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เนี่ยมันเหนื่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อะไรที่เราช่วยภรรยาได้เช่นการซักผ้าอ้อมหรือการเปลี่ยนมาเลี้ยงลูกบ้าง อันนี้เป็นการช่วยภรรยาในการที่ว่าเขาได้เบาลงนะครับเขาได้มีเวลาพักผ่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเวลาที่เขาได้พักผ่อนปุ๊บมันเพิ่มในเรื่องของน้ำนมด้วยนะครับมันมีประโยชน์ก็คือว่าเขาเหมือนได้พัก
ค่ะ ค่ะ
แล้วได้รีแลกซ์แล้วน้ำนมก็จะออกดี
ค่ะ
อันนี้จากการศึกษาของผมนะครับผมพบว่าอันนี้ครับเพราะนั้นเนี่ยบทบาทของพ่อเนี่ยควรจะแบบว่าช่วยภรรยาในทุกด้าน
จากประสบการณ์ ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงไม่ว่าจะเป็นก่อนตั้งครรภ์การตั้งครรภ์หรือว่าระยะหลังตั้งครรภ์
ค่ะ
ก็คือต้องอยู่ใน process นี้หมดเลยครับ
ค่ะ
เป็นทุกขั้นตอน
ค่ะ
นะครับ
จากที่คุณรังสรรค์มีประสบการณ์การให้ คุณแม่เนี่ยได้เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ถึง2 คน อะไรคะที่เป็นตัว ที่ส่งเสริมให้คุณเนี่ยสามารถช่วยเหลือคุณแม่ให้นมแม่ ได้สำเร็จ
ครับ จากข้อแรกก็คือว่า จากตอนที่ภรรยากำลังตั้งครรภ์นะครับผมก็ได้ศึกษาหาความรู้ไม่ว่าจะเป็นตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับหรือว่าจากประสบการณ์ตรงจากการที่มีพี่น้องเนี่ยเขามีบุตรนะครับเขาก็จะบอกข้อดีว่าเฮ้ยการที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่เนี่ยมันมีประโยชน์นะ
ค่ะ
มันสามารถสร้างภูมิต้านทานให้ลูกได้ถึง6เดือนนะครับ
ค่ะ
ประกอบกับ แม่ประสบการณ์ตรงของผมก็คือแม่เนี่ยก็คือตอนที่ผมยังเล็กๆอยู่แม่ให้ นมตัวเองเพราะนั่นทำให้เราเนี่ยแข็งแรงไม่เป็นโรคง่าย
ค่ะ ค่ะ
มันก็เป็น แรงบันดาลใจอย่างหนึ่งที่ทำให้แบบว่าเฮ้ยเราน่าจะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะก็เลยมาคุยกับภรรยาว่าเฮ้ยมันมีข้อดีเยอะแยะเลยนะถ้าเกิดเราเป็นไปได้เนี่ยอันที่หนึ่งเราควรจะมาเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ดีกว่า
ค่ะยอดเยี่ยมเลยค่ะ
เนาะ ในเรื่องของเศรษฐกิจด้วยหลายๆเรื่องและประโยชน์ของลูกภูมิต้านทานใช่ไหมครับในเรื่องของสารอาหาร
ค่ะ ค่ะ
ในน้ำนมที่พัฒนาสมอง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ในเรื่องของคนรอบข้างไม่ว่าเป็นที่ทำงานเนี่ยเขาก็จะมีแหล่งเอื้อประโยชน์ในการที่บอกว่าเวลาไม่ว่าเราจะไปนอกบ้านไปที่ไหนไปห้างสรรพสินค้าก็จะมีนมมุมให้นมแม่
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพื่อสะดวกนะครับมุมเปลี่ยนผ้าอ้อมนะครับก็จะมีให้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องห่วงว่าเวลาจะพาลูกไปรับวัคซีน
ค่ะ
ที่ไหนเราก็สามารถที่จะมีมุมพวกนี้ไปให้นมแม่ได้ตลอดเวลาไม่จำเป็นว่าเฮ้ยลูกออกนอกบ้านจะต้องอดนมไม่ใช่เลยครับมันมีมุมทุกมุมให้นมลูกได้มันมีวิธีการเยอะแยะมากมายครับ
ค่ะ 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 ค่ะจากการที่คุณได้พาภรรยาไปฝากครรภ์และได้ดูแลหลังคลอดด้วย คุณคิดว่า จุดเน้นที่ควรให้ความรู้ คืออะไรคะ
ผมคิดว่าจุดเน้นที่ได้รับตอนที่พาภรรยาไปฝากครรภ์ที่แผนก ANC นะครับเขาก็ให้ความรู้ตั้งแต่ระยะแรกเลย
ค่ะ
ของการตั้งครรภ์นะครับในเรื่องของประโยชน์ของการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะครับในเรื่องของวิธีการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ตลอดจนท่าอุ้มต่างๆอันนี้เป็นประโยชน์มากเลยแล้วก็ตลอดจนปัญหาหลังคลอดว่าจะมีปัญหาอะไรบ้างเช่นปัญหาในเรื่องของเต้านมคัด
ค่ะ อืม
น้ำนมไม่ไหลนะครับน้ำนมไหลน้อยอันนี้ครับแล้วก็ตลอดจนความที่บอกว่าพ่อจะมีลักษณะว่าเฮ้ยจะอิจฉาลูกไหมนะแม่สนใจแต่ลูกอย่างเดียวไม่สนใจพ่ออันนี้เขาจะพูดถึงปัญหาที่ผ่านๆมาว่าเป็นยังไงแล้ววิธีการแก้ปัญหามีอะไรบ้างอันนี้คือสิ่งที่ได้รับนะครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อรังสรรค์ที่ได้มาเล่าประสบการณ์ตรงในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ขอบคุณค่ะ
ครับ